สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มม สอง จะมาประดิษฐ์โมบายรูปสามเหลี่ยมจากกระดาษ เอ สี่ ค่ะ อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ซองกระดาษ เอ สี่ สอง กรรไกรค่ะ สาม ไม้บรรทัด
เออช่วยกัน
สี่ ดินสอค่ะ
เออ
ห้า ไหมพรมค่ะ หก ลูกปัดค่ะ
ยกทั้งสองเออ
ขั้นตอนการทำมีดังนี้นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง วัดกระดาษ ความกว้างของกระดาษ ห้า เซนติเมตรค่ะ ความยาวของกระดาษ เจ็ดจุดห้า เซนติเมตรค่ะ แล้วตัดค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ นำกระดาษที่ตัดแล้วสองชิ้นมาพับนะคะ ดูวิธีการพับเลยค่ะ ตั้งกระดาษเป็นแนวตั้งแล้วพับมุมทั้งสองด้าน แล้วพลิกหันหลัง พับอีก ทำอีกอันหนึ่งค่ะ แล้วคลี่ออกมานะคะ นำปลายฝั่งนี้มาเสียบฝั่งนี้นะคะ แล้วก็เสียบเข้าไปค่ะ เสียบเข้าไปนะคะ แล้วก็จะได้เป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ ค่ะหยิบกระดาษนะคะ ที่เราพับเป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะนำมาร้อยค่ะ
ทำไมประตูนี้มันปึ้งปังปึ้ง
แล้วก็ร้อยลูกปัดนะคะ ร้อยสองอันนะคะ ร้อยลูกปัดสองอันนะคะ และร้อยไปเรื่อยๆนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ